ฉันพยายามสร้างความมั่งคั่งตลอดเวลาเลยนะคะ ฉันเขียนคำยืนยัน ฉันสร้างเจตนา ฉันเขียนในหนังสือ ฉันโปรแกรมจิต ฉันทำทุกอย่างที่จะดึงดูดความมั่งคั่ง แต่มันก็ไม่เกิดผลน่ะ ฉันทำอะไรผิดเหรอคะ ฉันตั้งใจมากๆเลยนะ
เธอไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกที่รัก แต่สิ่งที่เธอทำอยู่อ่ะ มาจากพลังของการขาด มากกว่าพลังของการมี
หมายความว่ายังไงคะ ฉันก็คิดถึงเงินตลอดเวลาแล้วอ่ะ มันไม่ใช่เหรอคะ มันต้องต้องทำยังไงอ่ะ
นั่นแหละที่เป็นปัญหา เธอตอนที่เธอคิดถึงเงินตลอดเวลา เธอกำลังสั่นสะเทือนพลังงานว่ามันยังไม่มา เงินเงินมาหาฉันหน่อย ฉันยังต้องการ ฉันแบบ ฉันยังมีความต้องการ และฉันจะต้องทำอะไรอีกเยอะแยะกว่าที่จะได้เธอมา ฉันอยากอยู่ในพลังงานของความต้องการ จักรวาลไม่ฟังคำพูดเธอหรอกนะ จักรวาลฟังพลังที่อยู่ใต้คำพูดนั้นต่างหาก
แล้วฉันจะต้องทำยังไงคะ เพราะว่าฉันก็ต้องการเงินเอาไปจ่ายค่าเทอมลูกเอาไปจ่ายค่าบ้านค่ารถ มันก็ต้องมีเงินเข้ามา จะทำยังไงจะต้องรอเหรอ
เริ่มจากผ่อนคลายก่อนเลย เพราะความตึงเครียดคือสัญญาณว่าเธอไม่ได้อยู่ต่อ หรือไม่ได้เชื่อมต่อกับซอส ลองพูดกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องพูดเพื่อให้มันเกิดขึ้น แต่พูดเพื่อให้เธอรู้สึกดีตอนนี้ เมื่อพลังของเธอกลับมานุ่มนวล เงินก็จะเริ่มไหลมาหาเธอเองนะ เธอปลอดภัย เธอมั่นคง เธอมีความสุข เธอมีอิสรภาพ เธอผ่อนคลาย
มันฟังดูง่ายนะคะ แต่บางครั้งเนี่ย มันยากที่จะเชื่อจริงๆ
ใช่ มันง่าย แต่มันแค่ยังไม่ชินน่ะ แต่ถ้าเธอจะลองสักสามนาทีต่อวัน แค่รู้สึกโล่งใจ ขอบคุณ โดยไม่ต้องคิดถึงสิ่งที่ขาด เธอกำลังเปลี่ยนคลื่นของเธอทั้งชีวิตเลยนะ
แล้วเงินจะมาเมื่อไหร่คะ
เมื่อเธอไม่ต้องการให้มันมาเดี๋ยวนี้ อีกต่อไป เพราะตอนนั้นน่ะ เธอจะอยู่ในพลังงานของการมีมันอยู่แล้ว และจักรวาลจะไม่มีทางขัดแย้งกับพลังงานนั้นได้เลยนะ เลิกวิ่งไล่ตามเงินเมื่อไหร่ แต่อยู่ในคลื่นพลังงาน ที่สอดคล้องกับความมั่งคั่ง ที่เธอรู้สึกว่าเธอมีมันอยู่แล้ว เงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาเธอทันที เธอเชื่อไหมล่ะ
ผู้หญิงเลอค่าหาร้าน